อ่ะพูดก่อน
ก็ขอบคุณด้อมนะคะที่ช่วยกันแชร์ช่วยกันไลค์นะคะ เราได้มายืนอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินคนสุดท้ายตื่นเต้นกว่าเดินคนแรกอีกค่ะ
โอเคนะครับบุคลิกการเดินก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ไม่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 ได้หนักไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับอืมโอเค ความสวยผิวพรรณการแต่งหน้า นะครับก็ก็ได้นะครับแต่ว่ามันได้ก็ได้มากกว่านี้เนาะมันต้องได้มากกว่านี้
เพิ่มอะไรดีอะคะ
นะครับ เพิ่มอะไรอย่างวันนี้น่าจะเพิ่มปากเพราะว่าเราอาจจะออกไปในแนว สวย แต่ว่า เวทีเราอะสวยแล้วต้องมีแซบๆนิดหนึ่ง
อ่าโอเคเข้าใจค่ะ
อืมแอบแซบแอบเปรี้ยวนิดหนึ่งนะครับวันนี้ทรงผมอาจจะพาเราไปในเชิง สวย ยิ่งขึ้นนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
มันก็พาไม่มันเราคือทรงผมมันพาเราไปสวยนะมันไม่เปรี้ยว
อ่ะ
ถ้าเกิดถ้าเกิด วันนี้เป็นแบบนี้ แล้ว เสยเปียก อย่างเงี้ย
อ่าเข้าใจ
มันจะแอบแซบ
เข้าใจ
นะฮะโอเค
ได้เลย
สิ่งหนึ่งที่เราเห็นอยู่เสมอๆก็คือ การยิ้มและฟัน
อ๋อ
อืม
ดีหรือไม่ดีอะคะ
เออไม่ใช่ฮะ อืมคล้ายๆใครสักคนหนึ่งที่เมื่อกี้พูดไปก็คือฟันหน้าบน กับปากแล้วก็ฟัน ฟันล่าง มันอาจจะบางครั้งทำให้เราดูเหมือนฟันบนแอบยื่นเวลาคุย
อ๋อเข้าใจค่ะ
เวลาห่อปากอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้เป็นจุดที่ทำให้เราถึงขนาดย่ำแย่จนเกินไปแต่ถ้าเห็นว่าฟันมันไม่เสมอกันข้างบน ถ้าสไลด์ออกได้ก็ก็ดีนะครับ
ได้ค่ะ
สไลด์นิดๆเพราะว่าทำให้ มันไม่ไปชี้จุด ที่ไม่อยากให้คนมองอ่ะ
อ่าเข้าใจค่ะ
เหมือนแบบไปชี้จุดมันให้แบบทำให้อ้าวเป็นไรเหรออะไรเงี้ย
โอเค <laughs> ได้เลยค่ะ
อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ
ได้เลยค่ะ
ก็เน้นเพิ่มความเปรี้ยวมากกว่านี้อีกนิดนึงเพราะเรามาหวานแล้วถ้าเราเติมหวานไปเรื่อยๆเดี๋ยวคนจะคิดว่าเราเลี่ยนหรือเป็นอย่างอื่นไม่ได้
ได้ อ๋อได้เลยค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะเก็บตัวเจอปากแดงเลยนะคะขอบคุณค่ะ
อ่ะ ไม่จำเป็นต้องแดงก็ได้จ้า
อ่ะส้มก็ได้ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับครับ
เอาละครับและขอเสียงปรบมือให้กับ Top ยี่สิบ ของเราด้วยนะครับ ขอขอบคุณคุณณวัฒน์ด้วยนะครับสำหรับข้อแนะนำดีๆนะครับที่ให้น้องๆได้ไปปรับใช้เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่กอง Miss Grand Thailand นั่นเองครับ